ใช่แล้ว
อันดับพุง
นี้ จากร้านนะฮะร้านอรรถรสนะฮะเราก็จะเดินไปที่วัดนะฮะ เจ้าของร้านบอกว่าสามารถเดินทะลุวัดได้ฮะจากร้าน นะ
เดินทะลุไปวัดได้
ใช่อันนี้น่าจะเป็นร่องรอยการแก้บนนะฮะ
คุณมาเขียนว่าอะไร
ก็จะเป็นช่องทาง ธรรมชาตินะฮะ เราอยู่ตรงนี้แล้วได้ยินเสียงนะฮะเสียงจากวัดชัดเจนมากเลย แปลว่า อยู่ไม่ไกล เมื่อกี้ลอง search Google Map ก็เดินใช้เวลาประมาณ 5 นาที 5-8 นาที นี่อันนี้ทางเข้ามานะฮะนี่รู้เลยว่าคนไปวัด ดูรถติดถึงตรงนี้เลยนะฮะ นี่ฮะ รถติดครับสวนกันไม่ได้ด้วยเนี่ย อันนี้นะฮะเราเดินมาถึงวัดนะฮะ นี่ข้ามคลองนี้ก็ถึงวัดแล้ว นะฮะ
เงินหนึ่งเล่ม เงินหนึ่งเล่มแล้วก็ดอกไม้ธูปหนึ่งดอกดาวเรืองครับจำนวน2
นี่นะฮะทางเข้าวัด
ดอก
คนก็เยอะอยู่นะฮะ
และที่สำคัญอย่าลืมครับ ขอเรียก ขอวัตถุมงคลที่ระลึกจากเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับหนึ่งขัน
ฝั่งนี้เป็นโรงทานนะฮะ
วัตถุมงคลที่ระลึกหนึ่งองค์ครับนะครับแต่ละขันก็จะได้วัตถุมงคลที่แตกต่างกันนะครับ
โรงทาน เดี๋ยวเราไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณข้างในนะ
และพอได้รับแล้วนะครับขันส่วนใหญ่ พิธีส่วนใหญ่นะครับ เราจะไปประกอบพิธี คน ส่วนใหญ่จะอยู่ที่บริเวณสนามหน้าโรงเรียนนะครับ
วันนี้มีการสวดพานยักษ์นะ
หน้าโรงเรียน
น้องบอก
วัดจุฬามณีนะครับหรือลานจอดรถที่เมื่อก่อนเราจอดรถกันวันนี้เราไม่ได้ให้จอดนะฮะเราไม่ได้ให้จอดเราสงวนพื้นที่ไว้สำหรับผู้ที่เข้า
เนี่ยไอ้พิธีน่าจะเสร็จแล้ว
ร่วมพิธีสวดนพเคราะห์ในวันนี้นะครับไม่ต้องกลัวว่าไม่ได้อยู่ในปรพิธีครับสายสิญจน์เราโยงไปถึงนะครับ
นี่ฮะท้าวเวสเดี๋ยวเราไปไหว้พระประธานก่อนแล้วกัน
ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนะกาโม ละเพธนัง อัตถิกาเยกายะยายะ เทวานัง ปิยตังสุตตวา อิติปิโสภควายมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกายะขะพันตา
อืม
ภัททภูริโต เวสสะภุสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ นี่ก็เป็นบทสวดนะฮะ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็แล้วแต่ว่า จะเป็นบทย่อหรือบทเต็มนะครับ ตอนนี้ขึ้นชื่อ ลือชานะฮะ ใครไม่มาก็ ถือว่าเอามากนะฮะตอนนี้นะฮะ มากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะฮะที่วัดจุฬามณี นะฮะเราจะเห็นว่า ตอนเนี้ยทั้ง Facebook Instagram นะฮะ YouTube นะฮะ มากันที่วัดจุฬามณีนี่ครับข้างนะฮะ ไม่ขาดสายจริงๆนะฮะดึกๆดื่นๆนะฮะ ถ้าคนที่หลีกเลี่ยงคนเยอะนะฮะเขาก็จะมาหลังเที่ยงคืนนะฮะบางคนก็มาตี 3ตี 4นะครับ คือคนที่มากลางคืนเนี่ยมี2ประเด็นคือ เพื่อหลีกเลี่ยง คนจำนวนมาก 2 เขากล่าวว่าถ้ามาช่วงกลางคืนดึกดื่นเนี่ย จะมีพลังมากนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับ ส่วนจริงๆแล้วนะ บอกเลยว่าการเดินทางเนี่ย เดินทาง ไม่ลำบากแต่รถติดมากช่วงนี้นะฮะเพราะว่า คนหลั่งไหลกันมากจริงๆนะโดย กำลังจะสู่ช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้นะฮะ คนมาขอพรกันเยอะนะครับ ต้นคลิปที่ให้ดูนะฮะคือเป็นเส้นทางลัดนะฮะถ้าใครจะมานะฮะ ก็แวะที่ร้านอรรถรสนะฮะก็สามารถเดินทะลุมา ทางวัดได้เลยนะฮะยังไงก็ขอแนะนำนะฮะสำหรับ ผู้ศรัทธาเลื่อมใสนะฮะท้าวเวสสุวรรณนะฮะวัดจุฬามณีนะฮะ ครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ